แล้วว่าครูบาทักมานะ
เออ
แกไม่เคยทักเลย อุ้ยดอกดูสภาพกูดิ ครูบาให้ไงเลขขันน้ำมนต์น่ะ ว้าย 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 ใครได้บ้าง46เลขขันน้ำมนต์ว้าย ว้าย ว้าย
46
ว้าย46เลขขันน้ำมนต์ว้าย ว้าย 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 เลขขันน้ำมนต์กูไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยแหม ลูกค้าใครได้ได้20ว้ายว้าย ว้าย46
โอ้ย
ว้าย
สี่มา
อุ้ย46
ไอชวนซื้อ46
46เลขขันน้ำมนต์ให้ไปบนโดนแล้วไม่ต้องมาเว้าเรียกเปียดเสาบ่ได้แล้วแต่จ้ะอู้ยยังบ่ทันเปียดอยู่
หาก่อนซิมีไหม46
46
เราดูหัวเราหัว
แล้วดูสภาพสิ
มีแต่6 4
โอ้ ยใครได้บ้างใครได้บ้าง46เลขขันน้ำมนต์146 164อุ้ยอุ้ยลูกค้าอู้ ว่าอยากจะว่าโอ้ยใครไม่ได้กูไม่รู้แล้วจ้ากูให้ตั้งนานแล้ว เราไปทำเลขขันน้ำมนต์วันไหน
โอ้ยตั้งแต่
วันไหนวะ
วันที่บอสไปวันที่
ซื้อแต่19ล่าง กับ16
วันที่อะไหรนะป้าที่เราไปทำเลขขันน้ำมนต์46 46 46อ้าว อุ้ยอุ้ย
ฮะ
อุ้ยอีดอก
ข้างบน
เฮ้ย เฮ้ย ให้ไปตั้งหลายวันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาแบบว่าดราม่าใครอั้นไม่ได้คือแบบไม่ต้องมาขอกูกูไม่ให้รอบหน้ากูไม่ให้กูส่งให้แบบเฉพาะคนแบบไม่ดราม่าเพราะว่าให้นานแล้ว46ให้นานมากบอกว่าเลขขันน้ำมนต์ให้นานแบบนานมากแล้ว วิดอก 46โอ้ย
ลูกค้า 964
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
เนี่ยพอยื่นบนสามตัวตรง
โอ้ย ข้างบนออกอะไรอ่ะ
ลูกค้าบอก 46 เต็มเต็ม
ได้ไหม ได้
ไออ่ะเขาน่าจะซื้อกับไอเนาะ
เรียกขันน้ำมนต์ใช่ไหม
บอกอามเร็ว อามเองนะชอบ48
เออเองอ่ะชอบ48
46อุ้ยบังเลขขันน้ำมนต์แหมเลขขันน้ำมนต์46อีหลี วิ โอ้บ่ถือจากบาทบ่ลูก วิมือสั่นแหมเนี่ยบองมือสั่น
มือสั่น
มือสั่นพ่อ มือสั่นแหม โอ้ย ลูกค้าให้แต่โดนแล้วเด้อ ให้ค่ะขอบคุณทุกคนโอ้ยลูกค้า
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับผม
46
ครับผม
46
ใครอะ
อาจารย์อะไร
อ๋อ
JMT ครับ
ใช่อาจารย์แค่ตัวนี้
ได้ครับ9 บาทถึงสิ้นปีครับ
ขันน้ำมนต์เลยลูกค้า
ครับผม
46
มีบางชิ้นที่ยัง
โอ้ลมจะจับ ไม่รู้ว่าถูกเท่าไหร่อ่ะยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าถูกเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะ2 กิโล
รอลุ้นข้างบนใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ
รอลุ้นข้างบน อุ้ย
เนี่ย
ใจสั่นตึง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 เลยอ่ะ
แกเขียนให้ตัวเนี้ย
ได้ครับ
ใช่
ในไลน์อะ
อุ้ย เลขขันน้ำมนต์หนูให้ไปนานแบบนานมากแล้วอะเพราะว่าหนูจะบอกว่าครูบาแกแบบ แกไม่ค่อยให้แกไม่ค่อยทำงวดที่แล้วแกไม่ได้ทำแล้วงวดนี้แกทำและหนูจะให้ดูว่าเราทักมาอันกูโทรเว้าน้ำครูบาก่อนว้ายครูบา โทรหาลุงลุงค่ะโทรหาพระ โทรหาพระก่อน ลุงลุง
ว่า
เลขขันน้ำมนต์46เฮ้ย หนู
พากันได้บ่ล่ะ
ได้ค่ะได้อยู่ยังไม่รู้ได้จักบาทเนี่ยไม่ได้รู้อยู่แต่ว่าบอกลูกค้าไปโดนแล้วค่ะตั้งแต่กลับมาเมื่อนั้นแล้วอุ้ย
ป๊าดคนสิบ่ถือหลายปานหยังติ
จะโอ้ยจี
โอ้ย
เดี๋ยว
สาธุสาธุ
โอ้ยค่ะลุงลุง
เออเออเอา
ว่าโทรหาพระเลยกูนั่น
โทรหาพระ
โทรหาลุงพี่ลุงลุงเลย แกไม่ค่อยทักมา เห็นป่าว่าพอเราให้อ๋อ แกขอช้างเราไงป้า
อืม ช้างหนึ่งคู่
จู่ๆแกทักมาบอกว่างวดนี้ขอช้างหนึ่งตัว ก็เลยว่าสิจัดให้จักคู่นั่นล่ะมาเลยอีหลี46บัดนี้ มูเจ้าผู้ใดถือคนละ10 บาทเฮ็ดบุญโลดคนละ 10 บาท
ว่าคือ เบิดเลยค่ะ
อามเป็นคนบ้า
เป็นบ้าไปแล้ว
อุ้ยถ้าออก91นะหนูไม่อยากจะบอกเลยว่า91ลอตเตอรี่คือแบบอลังเยอะแยะอลังการมาก91อ่ะหนูซื้อเยอะมาก แต่หนูชอบแบบหนูชอบอะเลขขันน้ำมนต์หนูแบบ วันนี้กินที่บ้านดูลิเกนะคะ ลูกค้า91หนูซื้อโคตรเยอะ หนูซื้อโคตรเยอะแต่เลขขันน้ำมนต์น่ะหนูให้ไปนานแล้วนานแบบโอ้โหอีดอกนานแบบไม่รู้จะนานยังไงอะ
โอ้
เขาเฮอะไรกัน
ไปดูผิดไว้ผิดหมวด
อย่าบอกนะว่า ข้างบนออก 6 1
อะไร
6 6 1
อะไรนะ
บนล่าง
6 1 4 6
เลขขันน้ำมนต์ครูบาเลย661เลขขันน้ำมนต์ครูบาบนล่างอีดอก อีดอกสิโทรหาเราจังไดเราบัดนี้หลวงลุงนิมนต์มาบ้านจากเดียวนี้ ออกแล้ว
โอ้
ไม่ซื้อมาคือ91
10 บาท
โอ้ยได้เยอะ
บนล่าง
ไอซื้อ619
ซื้อ61
ซื้อ 861
619
ก็เมื่อกี้ไงที่บอกว่าซื้อ61กับ91ซื้อ61
โอ๊ย
ไม่ได้64
โอ๊ย
แล้วดู
อีดอก
ซื้อ69
ไอ้แป๊กกระถูก
ถูกหมดกันน่ะ
ถูกหมดกัน
ไม่รู้พูดไม่ได้ถาม
เมื่อกี้มันโทรหาอาอยู่มันบอกซื้อแต่6116 อ่ะ
บอกแล้วว่างวดเนี่ยบ่มักตัวไหนมักตัวเดียวมักเลขขันน้ำมนต์
500 นะกุ้ย
ว้าววิ
บอกตั้งแต่
โอ้ยได้หมดเลยเนาะ
บนล่าง
ฮัลโหล
เมื่อกี้มันโทรคุยแต่อาอยู่
อุ๊ย
มันเลย
แม่ถูกไหม
วีเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ไปคุยดู
พูดอะไรไม่ออกเลยเพราะว่าแกไม่ทำขันน้ำมนต์แล้วงวดเนี้ยแกบอกว่าอุ้ยโทรหาเราอีกรอบนึงก่อนลุงลุงบ่ได้บนล่างเลยลูกค้าบนล่างเลขขันน้ำมนต์
แล้วก็ต้อง
ลุงลุงบนล่างเลย ข้างบนออก661ข้างล่าง46เลขขันน้ำมนต์บนล่างเลยค่ะลุงลุงหมื่นย้ายวัดหนีรอดเดี๋ยวเราไปหา ตายละมือนี่ หลวงลุงไม่ได้อยู่ดีดอก ว้ายหลวงลุง เดี๋ยวลูกค้าจะร่วมทำบุญเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะโพสอันเลขบัญชีให้ค่ะ โอ้ค่ะหลวงลุงค่ะ
พี่แม็กก็ถูกพี่โบก็ถูก ถูกเหรอ แม่ถูก
ดูดิ3ตัวหน้ารางวัลที่1 972 661
โอ้ย
972ไปออก3ตัวข้างหน้า
โอ้ย
บอลล่างไม่พูดอะไรเลย อีดักทาง
อามพี่ได้สามตัวเลยนะ